เอาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับผมทุกคนทางบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา วันนี้วิดีโอที่แล้วเราเล่นตัวรองท็อปไปใช่ไหมไอ้ที่ โอ้ว้าวกล้องมันเอียงนี่นะโอ้ว้าวเบอร์เยอะ วิดีโอที่แล้วเราเล่นT อะไรวะ TW ใช่ไหมเราเล่น TW เราเล่น TW ไปนะครับผมแต่ว่าเราเล่นเป็นตัวที่2นะครับเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเอามา ตัว เริ่มต้นกับตัว ท็อปเลยนะครับผมจะเอาเริ่มต้นกับตัวท็อปมาลอง VS กันดูนะครับทุกคนมาดูกันว่า เขาจะไถนาได้ดีขนาดไหนแล้วกันนะครับผม ก็จะมี2ตัวนะแต่ว่าตอนนี้มันแต่งน้อยๆไม่เอาครับผมไม่เอาเดี๋ยวตัวแต่งได้เยอะๆหน่อยตัวเริ่มต้นนะครับเราไม่ต้องแต่งเครื่องใช่ไหมมันจะเป็น TW25 นะครับผม ยาง อันนี้สวยเอานี้นะครับผมอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้ไซเรนครับผม จัดมาทุกอย่างเหมือนกันหมดครับผมต่างกันแค่เครื่องนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ไม่ต้องเอาครับผม เอามาให้หมดเอามาให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ซากในครับ เอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลยอันนี้ไม่ต้องเอาครับผม สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวเน็กเดียวครับสามารถต่อเขาเรียกว่าต่อเป็นอะไรข้างหน้าก็ได้นะครับผมทีนี้ผมซื้อไปแล้ว ทีนี้ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะเมื่อกี้เป็นตัวเริ่มต้นปั๊บอันนี้เป็นตัวท็อป สังเกตว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไป ตัวเขาเรียกว่าตัวเลข ตัวเลขนะครับผมแล้วก็จะเป็น กระจังตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับแล้วก็ต้องบางคนเป็นสีดำนะก็อาจจะดุขึ้นนะครับผมดุดัน นี่ครับดุขึ้นนะครับผม ทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยนะครับผม สุดยอดสุดยอดโอเคครับผมกดซื้อไปครับที่ยงครับ จากนั้นนะครับผมเราซื้อผ่านไปนะครับผม ทุกอย่าง2อันหมดนะครับผมอันนี้คือฟอร์ดอะไรวะเนี่ย840เหรอ7840ฟอร์ดตัวไหนครับเนี่ยฮัลโหลนี่คือฟอร์ดตัวไหนครับเนี่ยโอเค อันนี้ก็เลือกไปอันนี้เราเอาอันนี้อันนี้เลือกไป ขอเป็นสีแบบว่าเข้มๆหน่อยละกันอันนี้สีฟอร์ด ทุกอย่าง2หมดครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ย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  อันนี้เป็นตัว ท็อปตัวท็อปนี่ตัวท็อปเลยเนี่ย เราก็ลองมาดูกันว่า มันจะมีอะไรที่จะแตกต่างกันขนาดนั้นวะท่านผู้ชม คนดูว่ามีปะคนดูว่ามีอะไรที่แตกต่างกันปะ เอาเฮ้ยเฮ้ยมันมึนอะไรของมันเนี่ยโอ้ มึนอะไรของพี่เนี่ย อ่ะ คุณดูว่ามีอะไรที่แตกต่างกันปะ <laughs> ใจเย็นดิเดี๋ยวมึงไปถอดอะไรตรงนั้นวะเนี่ยโอ้โห อ่ะ โอเคอุ้ยแบบนี้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย ไม่เอานะโมโหแล้วนะโมโหแล้ว แบบนี้มันอะไรของมันวะเอ้ยไม่ใช่แบบนี้คือแบบว่าเห็นคือเห็นได้ชัดเลยคือฝุ่นครับผม มันต้องอย่างงี้โอ้ บัตเทิลอันนี้จะเป็นตัวท็อปละกันดีกันที่ครับเอาล่ะตัวท็อปครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเริ่มต้นกันนะครับผมแม่เริ่มต้นมันก็แต่ว่าดีนะตัวเริ่มต้นแม่งมันได้แบบว่า ห้องแอร์มาเลยอ่ะเนาะ ใครมีความรู้เรื่องรถไถนี่ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับผม นะ แต่ว่าถามว่าผมชอบไหมเริ่มชอบแล้วไอ้เหี้ยแม่งแสงเสียงมันลั่นดีครับผม เดี๋ยวเราพักเรื่องรถขุดไว้ก่อนเนาะ เสียงมันก็ไม่ต่างกันเลยอ่ะ คุณดูถ้าแบบว่าปิดสติกเกอร์เนี่ยมันดูไม่ออกเลยนะว่าตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปเนาะ ต่อจากนี้ก็ซื้อเป็นโรเบตนะครับผมผมก็จะซื้อเป็นโรเบตตัวนี้ลอยนะครับผม นี่ก็ลอยเอาเลยมาเลยมาเลยครับมาเลยเอามาเลยครับเอามาเลยครับเอามาเลย อันนี้เราก็จะเป็นแบบว่าลายแบบว่าให้รถไถขึ้นมันต้องเป็นแบบเก็ตอย่างนี้หน่อย อันนี้ก็ต่อเติมมาเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องเอาได้ไหม ไอ้ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันติ๊กกันไหนวะ อ๋อช่างแม่งเนี่ย อ๋ออันนี้ตัวค้ำนะครับผม ปึ๊บ อันนี้ตัวไหนวะเนี่ยเฮ้ย ตัวไหนวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อเอานี่ก็ถูกแล้วเนี่ย ปึ๊บอันนี้เอาครับผม body เฉียงเฉียงหน่อยดิมันจะได้แบบว่าให้รถอ๋ออันนี้เอาออกอ๋อมันต้องติ๊กตรงนี้ อันนี้แผ่นสะท้อนแสง เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมด สีครับผมเป็นสีโกเบนะทุกผู้ชมครับนี่ผมชอบมากเลยสีโกเบโอเค ซื้อมาลาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงเป็นแบบนี้วะเฮ้ย คุณดูว่าวิดีโอนี้จะได้แบบว่า ตัดจะได้แบบว่าไถปะท่านผู้ชมคุณดูคิดว่าได้ไถปะ อ๋อเหมือนว่าเป็นเอาเมอร์ซิเดสเบนเนตเบนก็ได้ เดี๋ยวเลือกให้ก็ได้ นะ โอเคซื้อมา ไหนอะนี่ไงนี่ไงลูกพี่เขาอยู่ตรงไหนลอย นี่ ไปครับผมไปครับไปครับ เดี๋ยวเราไปไถกันดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผมนะท่านผู้ชม เข้ามาดิครับ หน้าผมเหลืองไหมเหลืองช่างมันเด้อ3 ทุ่มแล้ว แหว ยื้อ เอาไม่ใช่นี่หว่ามันต้องเอาลงอย่างงี้โอ้โหเด้งจัดเลย นี่คือหางโรเบตนะครับผมเขาก็รู้กันอยู่แล้ว <laughs> รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับผม นี่คือหางโรเบตสีโกเบนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ทางขึ้นก็ชันเหมือนกันนะครับเนี่ย อาจจะเบอร์นิดหน่อยนะผมเพราะว่าเพิ่งทำงานมาแล้วก็มาอัดคลิปเลยโห จะเบอร์นิดหน่อยนะครับสมองเบอร์เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยดูเหยียบคันเร่งดิ เอ้ยเหยียบคันเร่งไปขาแหมพี่ก็เซียนซะเหลือเกิน เหยียบคันเร่งไปขาเนี่ยพี่ก็โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวหน้าผมมันเอาหน้าผมเหลืองไหมท่านผู้ชมเหลืองปะ นี่นี่เหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่ง ถึงไหมถึงไหม โอเค เอาเฮ้ยทำไมไม่วางเอ้ย นี่ลอยเดี๋ยวปิดประตูสักหน่อยหนึ่งนะครับผม คุณดูคิดว่ามันจะ มันจะได้ไถไหมคุณดูวิดีโอเนี้ย คือคลิปที่ผมวิดีโอที่ผมย้ายไปอ่ะ ที่ ย้ายรถอีแต๊กไปไถนา ไอ้บ้าแม่งโคตรมึน <laughs> กว่าจะย้ายได้ กว่าจะย้ายได้แต่ละดอกแต่ละวิโอ้โหทำไมฝุ่นมันเยอะจังวะ อุ้ยอุ้ยแรง เฮ้ย โอ้โหตอนไถให้มึงเป็นแบบนี้นะตอนไถอ่ะ ตอนไถให้พี่เป็นแบบนี้นะลูกพี่ ไม่ใช่ว่าบอดไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบไถกากๆไม่เอานะลูกพี่อ่ะไม่เอานะ แหมมีเสียงแอดด้วยนะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราย้ายกันเลย เหมือน ย้าย8210เลย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยขึ้นดิเฮ้ยหางนะเอา มันมึนอะไรของมันวะเนี่ย เอา ไอ้นี่มึนอะไรไอ้นี่มึนจัดเลยอะเอา ขึ้นดิเฮ้ยอะไรของพี่เนี่ยโอ้โหไม่มีสี่อันก็ว่าอยู่ แล้วมันกดตัวไหนมันขึ้นวะเนี่ย เอา ผมมันต้องกดที่ตัวรถเหรอ เอ้าแล้วมันกดตัวไหนมันขึ้นน่ะท่านผู้ชม เอาเว้ยกดแซดไปโบอีกเอาตรงนั้นเอา โอ้แสดงว่าหางตัวนี้จะต่อกับไอ้โลหางโรเบตตัวนี้จะต่อกับไอ้นี่ไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไงโอ้โห มันคลิก มันคลิกขวาไม่ใช่คลิกซ้าย ไปครับท่านผู้ชมครับเดินทางกันต่อครับผม เดินทางกันต่อเดินทางกันต่อ รถไฟมีไหมครับมีก็ไม่จอดครับผมเจ๋งครับ ไม่จอดให้เรา ผมจะผ่าอย่างเดียวให้รถไฟเบรกก่อนนี่ โคตรเลือนนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกัน เฮ้ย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 อย่ามาดักหน้าเดี๋ยวมาตัดหาตัดนงตัดหน้าเดี๋ยวอะไรของพี่ครับเนี่ย ขอโทษครับพี่ผมกลัวครับพี่ นี่เป็นไงย้าย <laughs> ย้ายมาแล้ว ย้ายมาแล้วท่านผู้ชมนี่นี่เป็นไง แคทเทอร์บิล่านะครับผมนะจะได้ไปไถนงไถนาสักหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ หาไถนงไถนาดีกว่าหาไถนงไถนาดีกว่าท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าแบบว่า หาแบบเปิดแต่ตัวไม่ไถนาสักหน่อย เปิดตัวอย่างเดียวครับผม เน้นลำไม่เน้นทำครับผม งานไม่ลำทำอย่างเดียวใช่ไหม ท่านผู้ชม โอเค โอเคครับผมเราก็จะเอารถลงแล้วกันนะครับ หวังว่าจะไม่โดนรถไฟชนนะครับ โอเค เฮ้ยยกดิ เปิดไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อุ้ยอุ้ยฝุ่นกระจายฝุ่นกระจายท่านผู้ชมฝุ่นอุ้ยหลุม โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โทษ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 ท่านผู้ชมหลุม เดี๋ยวผมมาทำหลุมใหม่นะท่านผู้ชมหลุมมันเยอะมากเลยอะตรงเนี้ย อุ้ยฝุ่นกระจาย เดี๋ยวถ่ายแปลงนี้เลยเดี๋ยวถ่ายแปลงนี้เลย อุ้ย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  คันนาบ้าอะไรแหลมชิบหายเลย เดี๋ยวถ่ายตรงไหนเลยโอ้ย แม่สัมผัสได้ถึงฝุ่นผมสัมผัสได้ถึงฝุ่นผมอยากชอบเลยนะฝุ่นฝุ่นเนี่ย ฝุ่นฝุ่นฝุ่นเนี่ย ปึ๊บยกขึ้นครับผม อุ้ยแรงจริงๆทำไมมันแรงอย่างนี้เนี่ย แรงจริงๆ อุ้ยอันนี้คือตัวท็อปเนาะที่เราขับเนี่ยเนาะ ตัวท็อปเลยนะครับผมโอ้ดูการใส่เกียร์เลย โอ้ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนี่หว่า โอ้โหดูหลุมดิ โอ้โหคุณผู้ชมว่ารถมันโยกแบบสมจริงไหมดูดิดูดิดูดิ ดูการโยกของเขาดิดูดิดูดิดูดิ โอ้ย โอ้โห เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะพาเอาคันนี้ไปไถนาน้ำนาลมนาตอนฝนตก แรงมากเลยอ่ะ แรงจัดจัดเลยอ่ะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาดูตัวท็อปกันนะครับผมวิดีโอนี้เราเน้นตัวท็อปนะครับทุกคนนะครับ มา แต่ว่าแม่งสู้ไอ้นั่นไม่ได้เดี๋ยวเอาอันนี้มาลองดู สักหนึ่งวิดีโอไหม ตัวนี้ผมยังให้ตัวนี้เป็นที่หนึ่งนะ8210เนี่ยดูเสียงมาดิ ดูดิ โอ้โห มาเดี๋ยวเอาตัวท็อปมา ตัวท็อปมาประชันกันตรงนี้เลยลงให้ไอ้มา แต่เสียงจะแตกต่างกันเนาะเสียงตัวนี้จะดุๆนะครับผม เนี่ยเสียงตัวนี้จะดุๆนะครับดูจากท่อไอเสียเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม ผมต้องกดตัวนี้เหรอ เดี๋ยวลองไถเองหน่อยก็ได้อะ เดี๋ยวลองไถเองดูก่อนก็ได้อะ อันนี้เข้ามาใกล้ๆหน่อยอะเดี๋ยวผมลองไถเองดูก่อนก็ได้อะ เดี๋ยววิดีโอนะผมจะพาไปไถนาแบบนาน้ำนะ โอ้เดี๋ยวพาไปไถนาน้ำ แบบ น้ำแบบเยอะๆเยอะๆแบบเนี้ยท่านผู้ชมนะผู้ชมชอบไหม อุ้ยสังเกตได้คือฝุ่น เอาละครับผมโอ้โห ฝุ่น ดูฝุ่นดิโอ้โห โอ้โห เฮ้ยแต่ทำไมมันไถไม่แรงเลยวะมันเป็นอะไรอ่ะ โอ้แต่ฝุ่นแบบโอ้โหดูการงานสร้างท่านผู้ชม ทำไมมันไถไม่มันเลยวะอะไรวะเนี่ยโอ้โห คุณผู้ชมดูฝุ่นดิ โอ้ย โอ้โหมองแทบไม่เห็น อันนี้คือตัวท็อปนะครับผม ถอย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 โอ้ย นี่คือตัวท็อปนะครับผม โอ้โหโห โอ้โหไถโอ้โหเสียงถอยโคตรแรงอ่ะใส่เกียร์ไป อืดโอ้โห อือหืออือหือโอ้ยฝุ่นตลบอบอวนเลยท่านผู้ชมโอ้โห ดูนี่สิครับโอ้โหดูนี่สิครับแต่แม่ง ไถแบบ มันช้าจังวะเนี่ย มึงไถช้าจังวะ แล้วเสียงไม่ค่อยลั่นเลยเนาะ ไถ เนาะไถโคตรช้าเลยเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดู AI กันนะครับผม มาดู AI ไถกัน เนี่ยอยากให้เสียงมันเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดู AI กันนะครับผมเอ้ยเอาทางนี้ดีกว่าวะ โอ้ยโอ้ยสั้นๆอย่างนี้เลยมา สั้นๆเลยลูกพี่มา ตัวท็อปกับตัวเริ่มต้นเนี่ยเอาลอง VS กันดูดิ แทบไม่ต่างกันเลยเนี่ยเอา แทบไม่ต่างกันเลยนี่หว่า แต่ว่ามันนามันไม่ยาวดิท่านผู้ชม3 2 1ไปอันนี้ไปแล้วไป ไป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  โอ้โหมาแล้วโอ้โหเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยว่าไงว่าไงโอ้โหฝุ่นตลบอบอวนโอ้ยบัง โอ้ว่าไงว่าไงครับโอ้โหชนต้นไม้ไปแล้วพ่อใหญ่นี่โอ้โหฝุ่นเยอะมากโอ้โห โอ้ยเออมาแล้วครับโอ้โหคันนี้มาแล้วครับว่าไงครับ เอาถอยได้โอ้โหคันนี้แม่ง ถอดใจง่ายจังวะลูกไม่เอ้ย โอ้โหถอดใจโคตรง่ายอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหถอดใจง่ายเกิน อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่อันนี้ตัวท็อปนะครับผม ดูการไถของตัวท็อปนะครับท่านผู้ชมครับ วิ่งตามตรงไหนครับผมวิ่งตามตรงไหนครับโอ้โหฝุ่นตลบอบอวน ฝุ่นเยอะมากโอ้โหดูดิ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  โอ้โหเอาเจอไอ้นี่อีกแล้ว โอ้โหคันนั้นเป็นไง โอ้คันนี้แม่งเจอแต่ต้นไม้เนี่ยท่านผู้ชม บ้าจริงๆเลยเชียวโอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้ผมปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ โหดจริงโหดจริงท่านผู้ชมมา หือมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้โหนี่ครับ VS กันดูแล้วนะครับผม82 8 8อะไรวะ8830เหรอ8830นะครับผม ตัวท็อป VS ตัวเริ่มต้นนะครับผมแต่แม่งก็สู้อันนี้ไม่ได้อยู่ดีอะเนาะ ดูเสียงเขาดิ ดูเสียงก็ดิ โอ้ยความ โอ้โหเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ